เบิ่งซะก่อนคันคันมันบ่ตำคันพอดีเฮาจั่งมัดนะ
อืม
ถ้าว่าเฮาหย่อนเฮาเค็งเอาตามให้เราปั่นเบิ่งซะก่อนนะ
ค่ะ
เฮาก็มัดช่วงไว้
สำหรับเคสนี้นะคะ ปัญหาของคนไข้ก็คือเวลาปั่นจักรยานจะมี
ตำบ่
อ่าหน้าขามันแบะออกด้านนอกแล้วทำให้สะโพก
แต่ว่าหั้งบ่คาครับมันก็พอพอได้อยู่
คันตำสิเค็งเข้าอีกหน่อยหนึ่งนะ
มันตีกับไอตัว จับ จับมือด้านข้างนะคะ
มันจะสิมันติด
แล้วก็
เป็นนองติดคากันเลยนะ
ทำให้คนไข้เจ็บสะโพกเพราะว่าเดิมก็มีปัญหาที่สะโพกบาดเจ็บอยู่แล้ว
คากันกันบ่ได้ เล่นกัน สีมันก็
แล้วก็
บ่ได้
อ่า พอขาแบะออกทางด้านนอก มันก็จะทำให้ ตรงตาตุ่มด้านในของเท้านะคะ ไปเสียดสีกับ อ่า จักรยานนะคะ ก็เลยจะทำให้ มันปั่นจักรยานยาก แล้วก็มีปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือเท้ามันไม่สามารถที่จะเกาะกับไอตัว พักเท้าสำหรับถีบได้ ไอตัวนี้สิ่งที่เราใช้ก็คืออีลาติกนะคะ
บ่คันได้ตีไปจั่งซี้ก็มันสิได้ยืดอยู่ขา
สามนิ้วนะคะกับสี่นิ้ว ตัวที่เท้าเนี่ยเราใช้อีลาติกสี่นิ้วพันให้มัน
บ่เดินมันสิงูเลยมันสิสุดละ
fix อยู่ด้วยกัน
เฮาจะว่าไล่มาแต่เทื่อเลย
ส่วน
ใส่ซอกแล้วก็หนีคราวเดียวก็มา
ส่วนขานะคะเราจะใช้อีลาติก สาม นิ้วนะคะ เป็นตัวยึดพยุงนะคะยึดพยุง
มันสิกัดเฮาเฮา
ที่แรกมันอยู่ใต้เตียงแม่ก็เลยดึงเตียงไปให้เรามันเลย
ก็คือยึดตามภาพได้เลยนะคะ อ่า ทีนี้ปั่น ปั่นนานแค่ไหน อ่า ควรจะปั่นให้ได้ต่อเนื่องกันสักสิบนาทีนะคะ ก็วันหนึ่งสักสามรอบก็ได้นะคะ ก็จะเพิ่มกำลังขา ไม่ว่าจะเป็นหน้าขาต้นขาด้านหลัง กล้ามเนื้อน่อง กล้ามเนื้อหน้าแข้งนะคะ แล้วก็จะช่วย อ่า เพิ่มกำลังได้นะคะ สำหรับจักรยานตัวนี้ก็เป็นของคนในชุมชนเองนะคะ ที่โรงพยาบาลบริจาคให้นะคะ เป็นของเก่านะคะ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้ดีนะคะ ซึ่งคนที่ใช้ก็ ประมาณ สองคนแล้วนะคะ ที่ดีขึ้น ก็เป็นความภาคภูมิใจของทีม จากติดเตียงวันนั้น วันนี้ก็เริ่มเดินได้ แต่เดินยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็อยู่ที่คนไข้ด้วยนะคะ คือมีความขยันหมั่นเพียรในการฝึก ฝึกทุกวันนะคะ แล้วก็มีทีมกายภาพที่โรงพยาบาลเป็น อ่า ที่ปรึกษาให้นะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาในลักษณะเดียวกันก็สามารถเอาหลักการนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้ช่องกายภาพบำบัดง่ายๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ